นะครับ เข้าไปในพระอุโบสถที่จะมาประทานสมาทานศีลนะครับเชิญชวนทุกท่านยกมือนอบน้อมกล่าวคำบูชาพระแล้วก็จะฟังเทศน์จาก มหาจรัญสุภปัญโยนะครับ เดี๋ยวเราเวียนเทียนข้างนอกได้นะครับส่วนข้างในเราฟังเทศน์เราก็เว้นช่องไว้ให้คนที่จะเวียนเทียนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สีประจำวันเกิดนะครับเกิดวันอะไรหมุยเอาสีแดงใส่ตรงนี้มา หยิบเลยนะครับเกิดวันอะไรตามสีวันเกิดจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สวัสดีจ้ะเออ ชมพูสีดำลูก อังคารสีชมพู สีประจำวันเกิดลูกศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยิบเลย รหัสสีส้มลูก วันพุธกลางคืนสีดำ เอาหยิบเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะผ่อนคลายนะครับ ให้ได้ฟังเสียงนะครับจากการแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงวันมาฆบูชา ว่าเวลาที่กำหนดไว้แล้วหนึ่งทุ่มจากมหาจรัญสุภปัญโยตอนนี้ก็ส่งน้อง ปูนนะครับ เข้าไป เชิญชวนนะครับบรรดาสาธุชนได้ นอบน้อมกล่าวคำบูชาพระกราบพระแล้วก็ขอศีลนะครับแล้วก็ฟังเทศน์กันก็อย่าลืมติดกัณฑ์เทศน์นะครับนะขันกัณฑ์เทศน์มีทั้งข้างนอกข้างใน สีประจำวันเกิด เกิดวันอะไรจะไม่ดี วันจันทร์สีเหลือง ธูปด้วยลูกธูปด้วยดอกไม้อยู่ข้างหลังนะครับธูปใส่มาดอกไม้เหลืองจันทร์ใส่ขัน พฤหัสสีส้มลูก พฤหัสสีส้มนะลูกนะ พุธสีเขียว อะไรลูก พุธสีเขียวนะลูกนะวันจันทร์สีเหลือง หยิบตามสีวันเกิดลูกนึกได้ถ้านึกไม่ออกเอาสีเหลืองนะเอาสีของพ่อหลวงรอเก้า วันศุกร์สีฟ้า วันพุธไหนลูกพุธสีเขียวข้างหน้าข้างหน้าหนู สีเขียว แม่จะจำได้ไหม ชุดละยี่สิบบาทธูปด้วยนะธูปใบดอกไม้อยู่ข้างหลังก็หยิบดอกไม้มา เอาเกิดอะไรลูก วันศุกร์สีฟ้าลูก
ไม่เป็นไรหรอกก็เดินนั่งท่านี้เลย เดี๋ยวมันจะหยดใส่มือน้อง
จากโครงการ
ก็ตอนนี้สำหรับท่านใดที่มีศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญถวายกันเทศ
ตั้งใจขันและใส่ตามใส่ขันนะครับตามวันเกิดของ นะครับ
ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
วันพุธเกิดที
ขณะนี้อีกสักครู่พระคุณเจ้านะครับขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้วเราก็จะได้ร่วมกันรับฟังนะครับพระคุณเจ้า
เกิดปี พุธสีดำ
นะครับวันนี้ก็จะมีเทศนะครับหนึ่งธรรมาสน์ให้กับบรรดา พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมเวียนเทียนนะครับในวันมาฆบูชาได้ร่วมรับฟัง วันนี้ก็
ตามปีนักษัตริย์
นะครับ
นะครับอะไร พุทธเตือนสีดำสีทองแล้วก็ผู้เสน่ห์ด้วย จำนวนยี่สิบบาทนะครับตามใส่ขัน เอาตรงๆมาเลยลูกไม่ต้องถอดรองเท้าเดินก้าวเข้ามาเลยตามวันเกิดถือตามวันเกิดนะครับวันเกิดอะไรแล้วก็จะได้บุญเวียนเทียนให้ถือตามวันเกิด
พระมหาจรัญสุทัศน์ปัญโยมหาประเรียนห้าประโยควัดบางโฉลงนอกก็จะรับหน้าที่
เกิดก็มีมากมาย
นะครับพระคุณเจ้าที่จะเทศให้กับบรรดา
เกิดก็
นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมรับฟังภายในพระอุโบสถ
ตามวันเกิดนะครับ
ในวันนี้นะครับ ท่านใดที่มีศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญถวายกันเทศก็ขอเรียนเชิญได้เลยตอนนี้การกันเทศก็ตั้งอยู่ด้านหน้าธรรมาสน์แล้วนะครับเดี๋ยวพิธีการนะครับในทางศาสนาอีกประมาณสัก
เดินใส่สีม่วง ทูบ พวงมาลัยนะครับนะตามใส่ขันนะครับ
ห้านาทีหลังจากพระคุณเจ้าเดินทาง
ดอกไม้อยู่ข้างหลังนะครับ
มาถึงขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้ว
ตามวันเกิดเดินตรงไปเลยนะไม่ต้องรอเวลาเข้ามาเลยลูก
แล้วก็ จะได้ร่วมกันนะครับ กล่าวคำถวายหรือว่ากล่าวคำบูชาพระนะครับอาราธนาศีลหลังจากนั้นเราก็จะได้ร่วมกัน ตั้งใจรับฟังพระคุณเจ้าเทศนาในวันนี้อีกสักครู่เราก็จะได้ทราบว่าวันนี้พระเดชพระคุณท่านจะ
เดินไปใส่ขัน ถือพวงมาลัยสวยๆพวงมาลัย ใส่ใส่ขันแล้วก็ซองใส่สตางค์
เทศเรื่องอะไรให้เราได้รับฟังกัน
อันนี้ตามใส่ขัน
นะครับรอสักครู่
วันพุธกลางวันสีเขียวไม่เกิดเป็นสีดำ เอาตามวันเกิดใส่ตามใส่ขันที่สองที่ใช่ไหม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ นะครับในทางพระพุทธศาสนา
สองที่ทองแดงสูง
ของเราชาวพุทธ
ทองแดงสูงไหม
นะครับอ่ะ
เอาก่อนจะใส่
ผมคิดว่าเป็นมหาจรัญอ่าอันนี้ก็
ชุดละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเอาซองใส่ขันเลยฮะ
นะครับเป็น มหาณรงค์นะครับ
ใส่ขันเลยชุดละยี่สิบบาท
อันติพโลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางโฉลงนอก
เลือกถือตามวันเกิดวันเกิดอะไรใส่ขันได้เลยลูก
นะครับ มหาปรริญญานะครับ หกประโยคตอนนี้ก็ประโยคที่เจ็ดก็ออกข้อสอบแล้ว
ชุดกลางวันสีเขียว
ก็ รอฟังผลนะครับว่า
วันศุกร์สีฟ้า
สำเร็จแล้วเราก็จะได้ร่วมนะ
สีฟ้า ดอกไม้อยู่ข้างหลังสตางค์ใส่ขันดอกไม้ดอกไม้
กันนะครับฉลองเป็นพุทธบูชาให้กับ
เทียน
พระมหา
เอากระเป๋าสตางค์ออกมาเลยนะครับนะบัตรที่จะมีกระเป๋า
อ่า อ่ะนิมนต์เลยครับ อ่าที่กบที่กบยังไม่ไม่มีน้ำอะไรที่กบมีไหมไม่ไม่ทราบไปอยู่ตรงนี้ไหมอ่าขอน้ำอ่าถวายพระสักแก้วหน่อยหรือว่าใครอยู่ด้านนอกอ่าจะได้ยิน
วันนี้ จะมีเรียน นะครับ
อ่าขอน้ำสัก
ตามสี
แก้วหนึ่ง
ที่คุณปรารถนาจะเป็นอะไร
นะครับ
สีอะไรลูก
เดี๋ยวผมก็จะเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งท่านใดที่มาจุดเทียนธูปนะครับ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ก็เป็นประธานนะ
ใช่เหรอ สีแม่ทองหรือเปล่าอ้าวเอาตังใส่ขัน
เชิญเลยพี่ชายนะครับ
เออไปเรียนดอกไม้อยู่ข้างหลังจูงมือแม่ไป ดอกไม้เนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะ ดอกบัวดอกอะไรนั่นน่ะ เจ้าหน้าที่ดอกไม้นะครับรู้สึกว่าตอนนี้จะเหลือน้อยนะครับมีแต่ดอก ดอกกล้วยไม้นะครับดอกบัวก็จะหมดแล้ว นะถ้ามีอะไรก็เสริมนะเปิดเสริมออกมาเลยเพราะว่าตอนนี้บรรดาสาธุชนนะบรรดาสาธุชน ล้นหลามนะครับที่มาเวียนเทียนเริ่มจะมากันอาจารย์สีแรกข้างบน เกิดวันอะไร
ตอนนี้ท่านใดมีศรัทธาที่จะทำบุญถวายกัณฑ์เทศน์ก็ยังทำได้อยู่นะครับ
เรียนตามวันเกิดเลย มีไปเอาตังใส่เข้าไป
ทางประธานพิธีก็กำลังจุดเทียนธูป
นะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยไปไหนล่ะ อ่าหมูมุ้ยเขาแลกตังค์หน่อยเลย นะ
มาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ถ้าน้อยแลกข้างหน้าถ้าน้อยร้อยเป็นร้อยแลกข้างหน้านะไปใส่ให้ได้ข้างหน้า
ทุกท่านพนมมือขึ้นก็จะได้ตั้งใจกราบพระ อาราธนาศีลนะครับพร้อมแล้วขออนุญาต
ติดข้างหน้านี่เลยแลกง่ายๆ อย่างนี้
ทุกท่านนะครับกล่าวนำแล้วก็ตั้งนะโมพร้อมกันก่อนนะครับ
ตรงที่ประตูเนี่ยเสื้อสีม่วงเลย ตรงนี้ลูกขันนี้ขันนี้
ถ้าพร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันเลยนะครับ
ขันที่ข้างใน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ที่ปูอยู่นู่น ที่ผู้ใหญ่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตามสีวันเกิดนะครับเกิดวันอะไรอย่างนี้ไม่ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะบอกตามก็จะบอกให้
อะระหะโต
ดูตามวันเกิด
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่สีแดง
นะโมตัสสะ
เอาตังใส่ขันเลย
ภะคะวะโต
ใส่ขันเลยนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ
เสาสีม่วงเลยลูก
พุทธังอภิปูชยามะ
โบ โบที่ ใส่ขันลูก แลกกันไม่แลกกัน
อิมินาสกาเลนะ
ห้าร้อย ร้อยข้างหลัง
ธัมมังอภิปูชยามะ
ศุกร์ วันศุกร์สีฟ้าลูก เออวันศุกร์สีฟ้า
อิมินาสกาเลนะ
ดอกไม้อยู่ข้างหลังนะต้องเอาตังใส่ขันเลยลูก
สังฆังอภิปูชยามะ
เอาตังใส่ขันเดินหน้าไปเลยลูกเอาตังใส่ขันแล้วก็ไปเอาดอกไม้ข้างหลัง เออ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เกิดวันอะไรลูก จันทร์